ขออนุญาตนะ
ได้ค่ะ
อร่อยไหม
ตามด้วยนะหมูตั้งอั่งเปา
มีแก๊สไส้ ที่ไหน
ที่พะเยาแคว้นพะเยาแคว้นพะเยาที่แคว้นพะเยา
พะเยา เออร้านพะเยาเอาหนุนกันได้นะครับอย่างนี้
ไส้ไก่
ไส้ไก่ <laughs> นี่นะครับ
ขอบคุณนะลาขอบคุณลา
อุตรดิตถ์ก็เยอะนะ
ลากิตี้ กล่องละสี่สิบบาท
เท่าไหร่
เพราะว่าตอนนี้อุตรดิตถ์ทุเรียนกำลัง
สี่สิบบาทสี่สิบบาท
สี่สิบบาท
เนี่ยเนี่ย
หลงหลง
นี่นี่ดูไป
ผลไม้เขาเยอะเนาะ
เปรี้ยวฮะ
ส้มอร่อยไหม ไปเลยกินเลย โค้กโค้ก โอ้ตัง
เขากินน้ำส้มกันโค้กคนเดียว
อันนี้จะกินอะไรต่อ จะกินอะไรต่อ
นี่ ไข่ปลาหมึก
กินละเอาอีกแล้ว
ไข่ปลาหมึก
ทอดนะไม่ใช่ย่าง
กินยาว
มีหนวดหมึกด้วย
ไม่ได้กินบ่อย นานๆทีกินเวลา ชิมเลยสิให้พ่อแกถ่าย
อร่อยนะคะปลาหมึกไข่ร้านที่อะไรนะ
ไข่หมึก
ร้านอะไรเดี๋ยวเขาโปรโมทร้านให้
น้องมันมานาเหรอน้องมานาใช่ไหม อ่าขอบคุณครับค่ะ
ชิม
กินอร่อยไหม
เผ็ดไหม
ยกนิ้ว
<laughs> เผ็ดอร่อยมาก
เออ
อย่าลืมว่าอุดหนุนว่าอุดหนุนเยอะๆนะครับ
น้องมาอุดหนุนกันเยอะๆผ่านมาคว้านพะเยาเลยบอกเลย
เปิดดู
ชี้ ชี้ไหม
ตั้ง
ได้หกชิ้นละเลยเลยเลยหก
ถ่ายทำไมสิ
ไม่ได้
จะถามใจ ของเธอพอจะรู้ว่ารักที่เขา
นำฟักเข้ามาสิ
จะสุดแล้วจะสุดแล้วอีกนิดเดียว
ค่ะ
กิบติดให้หน่อย
ติดให้อั่งเปานี้ลองติดให้อั่งเปาดิ
เอาเป็ดนี่
เออ
เอาเป็ดนี่
เราติดให้อั่งเปาดูดิ
ไม่เป็นไรไม่เอาไม่เอาเป็ด
เอาอันนี้เป็ดเนี่ย
ไม่เอาเป็ดเอาหญ้า
เออเอาย่า
ต้นทานตะวันเหรอ
เออ
มันมีผมไม่ขีดนะเนี่ย เออดัง
หันมา
เออนะ น่ารัก
ใส่ถุงไหม
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
เออ
ไม่เป็นไร
เออจ่ายเงินพี่เขายัง
เออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับโอเคครับครับ เร็ว
ไป รอเลย
เอาใส่มาดิ
เกาะเลย กินอันนี้ อร่อยแน่นอนชมวิวไปด้วย ลม